เชิญเลยครับเชิญเลยครับลูกค้าครับเชิญครับเอาเรือนไหนฮะเรือนนี้ก็สวย สวยทุกเรือนเลยนะครับเชิญเลยหรือว่าจะซ่อมฮะเชิญนะ แว่นตาก็มีนะครับ เชิญนะฮะเอามาดูกันได้นะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมลดราคาให้ครับราคากันเองครับเชิญเลยครับเชิญเลยเอาเรือนไหนดีครับ มีนะครับมีหลายเรือนเลยครับเชิญครับเชิญเชิญเลยครับเลือกได้เลยครับ ตามสบายนะครับ เอาเรือนไหนดีเชิญมาดูได้ครับ เรามีแบบหลายอย่างนะครับ แบบดิจิตอลก็มีเข็มก็มีนะครับเชิญเลยครับเชิญ
ไม่อยู่ยังอยู่อยู่
ไปหมดแล้วครับสมองสมอง
ตาอะไร
สมองสมองสมองไปหมดแล้วครับ โอ้ลูกค้าเต็มร้านแน่นมากเลยเนี่ยตอนนี้ ใจเย็นๆครับใจเย็นเลือกดูจะเอาเรือนไหนใจเย็นๆครับ แนะนำมาได้หรือจะซ่อมหรือขายผมไปดูตรงนี้ เชิญครับเชิญครับ เชิญ ปวดหัวไปหมดเลยครับ อย่าแย่งกันครับอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันใจเย็นๆผมบอกอย่าแย่งครับ ทีละคนทีละคนเอาเอาเรือนไหนก่อนเอาเรือนไหนเดี๋ยวครับเดี๋ยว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 เพิ่งเดี๋ยวให้คนนี้ก่อน คนนี้เข้ามาก่อนครับครับครับอาจารย์ครับอ๋อร้อยร้อยห้าสิบเรือนนี้ อาจารย์เรือนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวให้คนนี้เข้ามาก่อนครับ ผมจอง หัว ขอพักก่อนนะครับผมไม่ไหวแล้วครับ
ทำไมอ่ะ สาขอบเลยตีดนึง
จะจะเชิญชวนลูกค้า ยังไงบ้างฮะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะฮะ เชิญนะครับช่วยเหลือกันอุดหนุนกันครับในช่วงอ่า เศรษฐกิจแบบนี้บ้านเมือง วิกฤต ผลกระทบ จากโรคโควิด สิบเก้า ฮะ ก็ เชิญนะครับอ่าตั้งอยู่ที่ สามแยกประแสนฮะเลี้ยวขวาเข้ามานะครับติดกับร้านวิเชียรปลาเผาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้ามาอ่า ประแส ปากน้ำประแสประมาณ อ่าห้าร้อยเมตรนะครับเลี้ยวขวาไฟแดงเข้ามาก่อนถึงโรงเรียนชำนาญครับ นิดเดียว
ลูกค้าสามารถติดต่ออ่าผ่านช่องทางไหนได้บ้างฮะ
ลูกค้าสามารถติดต่อได้นะฮะก็คือซ่อมด้วยขายด้วยนะฮะเบอร์นะครับ เบอร์ผมโดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้าครับชาติครับ <laughs>